สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพามวลครับ พาพี่พี่น้องครับมาอยู่ที่ วัดบ้านแพะครับ พาพี่พี่น้องครับมาอยู่ที่วัดบ้านแพะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ พาพี่พี่น้องมาอยู่ที่โรงทานครับงานศพ พระลูกวัดนะครับ บ้านแพะนะครับ งานศพพระลูกวัดบ้านแพะนะครับ พาพี่พี่น้องมาชมโรงทานครับมาแต่ละที่แต่ละบ่อนนะครับผมศรัทธา น้ำบเรียงมาจากวัดหลวงพ่อศิลานะครับศรัทธาครับน้ำบเรียงมาจาก หลวงพ่อศิลานะครับไปเรื่อยๆนะครับ เอาด้านนี้ก็เป็นข้าว พี่พี่น้องครับชมโรงทานครับ เอาด้านนี้ก็ขนมวอฟเฟอร์อร่อยอร่อยนะครับ ขนมวอฟเฟอร์อร่อยอร่อยครับ บรรยากาศครับอยู่โรงทานครับ วัดบ้านแพะครับ พี่พี่น้องครับมาอยู่ที่วัดบ้านแพะครับ ชมโรงทานครับผม งานศพพระลูกวัดพระบ้านแพะครับ บรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องพาพี่พี่น้องยางเบิงเนี่ยอยู่ในกินครับ พาพี่น้องยางเบิงเนี่ยอยู่ในกินนะครับ ด้านนี้ก็เป็นไอศครีมอร่อยอร่อยนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพมากนะครับ ที่ได้เหมาไอติมมาโรงทานมื้อนี้นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับเงินทองไหลมาเทมาครับผม ไปใส่มาใส่เดินทางปลอดภัยนะครับ บรรยากาศ อยู่ที่โรงทานครับ วัดบ้านแพะครับงาน ศพพระลูกวัดครับผมบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นโรงทานน้ำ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 ลำไยครับ น้ำลำไยอร่อยอร่อยนะครับ น้ำลำไย ไปเรื่อยๆครับไปพี่พน้องเมืองโรงทานครับผม ไปพี่พน้องยางเมืองโรงทานครับ ไปเรื่อยๆครับ
เอาละเอา
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ได้มากก็มานั่งกินครับผมบรรยากาศนะครับ อยู่ที่โรงทาน วัดบ้านแพะนะครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ บรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับผม วันนี้ก็ขอบคุณเจ้าภาพครับที่มาไอติมมาทางหนึ่งไอติมมาส่งครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ บรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับ อ้าวมีผัดมีผัดมีผัดผัดมีครับด้านนี้โรงทานผัดหมี่ สาธุสาธุนะครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ โรงทานมีผัดผัดหมี่ครับผม ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่ม สาธุสาธุด้วยนะครับ อย่างเรื่อยๆครับพี่น้องชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศโรงทาน อยู่ที่ วัดบ้านแพะนะครับ บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับ ด้านนี้ก็โรงทานไอศครีมอร่อยอร่อยนะครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องงางเบิงหาแนวอยู่แนวกิน อ้าวด้านนี้เก๊กฮวยเฉาก๊วยอร่อยอร่อยครับด้านนี้ อร่อยวันเดียวครับ อร่อยวันเดียวครับเก๊กฮวยเฉาก๊วยอร่อยอร่อยครับอร่อยวันเดียว พรุ่งนี้ไม่มาอีกแล้วเหรอครับ พรุ่งนี้ไม่มาครับมาวันเดียวครับ บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานครับพี่น้อง วัดบ้านแพะครับงานศพ พระลูกวัด งานศพพระลูกวัด อ๋อด้านนี้ก็เป็น น้ำหวาน อ๋อด้านนี้ก็ ลาบไก่ครับ จากวัดแม่ทุเราครับลาบไก่ครับลาบไก่อร่อยอร่อย เอาลาบไก่ลาบไก่ราดข้าว ข้าวลาบราดไก่เอาด้านนี้ลอดช่องสิงคโปร์ครับ สาธุสาธุครับขอให้มีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับโรงทานมาจากโค้งเจริญ ด้านนี้โรงทานมาจากแม่ทุเลาครับ ไก่ลาบไก่ลาบราดข้าวครับผมสาธุสาธุครับ ขอให้มีความสุขนะครับทุกคนทุกท่าน โรงทานลาบไก่ครับพี่น้องแซ่บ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 มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ครับ งานวัดบ้านแพะครับบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศครับ อยู่ที่โรงทานนะครับ โรงทานครับวัดบ้านแพะครับ งานศพพระลูกวัด บรรยากาศรอบๆงานครับนี่เป็นเจดีย์ครับผม ทางด้านนี้ก็โรงทานไอศครีมครับมาหลายถังครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ก็ได้มาถังหนึ่งครับ มากันหลายถังหลายคนครับผมโรงทานไอศครีมอร่อยอร่อย บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานครับผม วัดบ้านแพะ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยหมดยัง หมดแล้ว เหรอ ไปพี่พน้องครับ มายางหาแนวอยู่แนวกินครับผม ยางหาแนวอยู่แนวกินครับบรรยากาศ อยู่ที่โรงทานน้ำส้มน้ำหวานน้ำเปล่าครับโรงทานครับโรงทาน โรงทานครับ วัดบ้านแพะงานศพพระลูกวัดครับผม เอาด้านนี้ก็เป็นโรงทานไอศครีม ลุงสุนทรเจ้าเก่าเจ้าประจำครับอร่อยที่สุดในอำเภอทุ่งเสลี่ยม อายุร้อยปีแล้วครับแกก็ยังไม่ท้อถอยครับลุงสุนทรสุดยอดครับยังแข็งแรงครับ ขอบคุณเจ้าภาพมากนะครับที่เหมาไอศครีมมาขอให้มีความสุข ทั้งครอบครัวนะครับเงินทองไหลมาเทมา เดินทางใกล้ไกลปลอดภัยทุกเส้นทางครับ โรงทานไอศครีมอร่อยอร่อยนะครับโรงทานไอศครีมอร่อยอร่อย ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มนะครับ
ชุดเมื่อวานชุดเมื่อวาน
บรรยากาศนะครับอยู่ที่โรงทานนะครับพาพี่พาน้องมายาง
สามสามสาม
เที่ยวมายางเบิงโรงทานครับหาในอยู่ในกินครับ ขอบคุณเจ้าภาพครับเอาติมมาส่งครับพี่น้องก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิงได้ชมนะครับ เอาติมมาส่งถังหนึ่งครับขอบคุณเจ้าภาพที่มาเอาไอติมนะครับ มือมีทั้งไอศครีมมีทั้งไอติมครับ ศรัทธาครับ มาร่วมในงาน ศพพระลูกวัดบ้านแพะนะครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับยาวไปครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับภายในงาน อภิพน้องครับเบิงโรงท่านครับผม เบิงโรงท่านครับเบิงงานครับ ครับบรรยากาศอยู่ที่โรงท่านครับยางไปเรื่อยๆครับพาพี่พน้อง ยางชมโรงท่านยางเบิง สายบุญมาร่วมบุญครับ งานศพพระนะครับ งานศพพระขอบคุณนะครับเจ้าภาพที่มาไอติมมาหนึ่งถังครับมื้อนี้ เออเปิดเงาไปครับเงาไปครับบรรยากาศ <coughs> อยู่ที่วัด บ้านแพะนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม